25 มีนาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ ค่ะ เรามาต่อ 65 ทวิวงเล็บ 10 กันนะคะ ในส่วนของเรื่องของรายได้เงินปันผลนะคะ 65 ทวินะคะ วงเล็บ 10 อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ลักษณะ 2 ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวด 3 ภาษีเงินได้ ส่วน 3 การเก็บภาษีจากบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ดังนั้นมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 10 จึงอยู่ภายใต้ส่วน 3 หมวด 3 ลักษณะ 2 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ 65 ทวิวงเล็บ 10 เขาพูดถึงอะไร เขาบอกว่า 65 ทวิเหมือนเดิมเนาะ บอกว่าการคำนวณกำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิในส่วนนี้ ให้เป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ วงเล็บ 10 ค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะสำหรับบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ให้นำเงินปันผลที่ได้จากบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยนะคะ อันนี้ก็ขีดเส้นใต้แค่ตรงนี้เนอะ แต่ความจริงก็คือหมายความรวมถึงหลาย ๆ อย่างด้วย ก็คืออะไรบ้าง เงินปันผลที่ได้จากสถาบันการเงินที่มีกฎหมายโดยเฉพาะของประเทศไทย จัดตั้งขึ้นสำหรับให้กู้ยืมเงินเพื่อส่งเสริมการเกษตร พาณิชยกรรม หรืออุตสาหกรรม และ เงินส่วนแบ่งกำไรที่ได้จากกิจการร่วมค้าด้วยนะคะ ก็คือหมายความรวมถึงตรงนี้นะ แต่เพื่อให้มันไม่ยาวเกินไป ก็ขอพูดเป็นสั้นๆนะว่าอ่ะบริษัท ได้รับ เงินปันผลเนาะ ก็คือบริษัท ที่ได้รับเงินปันผลที่ได้จากบริษัท ด้วยกันนะคะ ในกฎหมายไทย กรณีแบบนี้เขาบอกว่าอะไรคะ บริษัทได้รับเงินปันผลจากบริษัท ให้นำรายได้เงินปันผลนั้น มารวมคำนวณเป็นรายได้เพียงกึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งแปลว่า 50% นะคะ ของจำนวนที่ได้ เช่น เราได้เงินปันผลอยู่ที่ 100,000 บาท ถ้าเราได้รับระหว่างบริษัทกับบริษัท ให้เรารับรู้รายได้แค่ 100,000 คูณ 50% ก็คือ 50,000 บาทเท่านั้นนะคะ เขายกเว้นให้ ไม่ต้องนำมารวมให้ ไม่ต้องนำมารวมได้กึ่งหนึ่งนะคะ เพราะเขาบอกว่าให้นำมารวมแค่กึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ 50% แต่เขาจะมีเว้นแต่ค่ะ เมื่อเจอเว้นแต่อาจารย์สุเทพสอนเราว่าอะไรคะ แสดงว่าด้านหลังเป็นกฎหมายพิเศษแหละ กฎหมายพิเศษย่อมใช้บังคับก่อนหรือยกเว้นกฎหมายทั่วไปนะคะ รวมเป็นกึ่งหนึ่งก็คือ 50% เนี่ยเป็นกฎหมายทั่วไป แต่ หลังจากคำว่าเว้นแต่เนี่ย เขามี special อะไรให้เราเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่าเว้นแต่บริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยดังต่อไปนี้ ไม่ต้องนำเงินปันผลที่ได้จากบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ก็คือบริษัทดังต่อไปนี้ค่ะ ตามสีส้มเนี่ย ไปที่เป็นกฎหมายพิเศษอะค่ะ ที่มีอะไรที่มันพิเศษเนี่ย ไม่ต้องนำเงินปันผลมาเลยนะ แสดงว่า100,000ยกเว้นทั้งก้อนเลยนะ เมื่อกี้เคสกฎหมายทั่วไปใช่ไหมบริษัทได้จากบริษัทต้องนำไปรับรู้เป็นรายได้กึ่งหนึ่งก็คือ 50% แต่บริษัทอะไรนะ บางบริษัทเนี่ยไม่ต้องรับนำไปเป็นเงินได้เลย ไม่ต้องนำไปคำนวณเป็นรายได้เลยนะคะ ก็คือยกเว้นได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องนำไป คำนวณเลย ดังนั้น 100,000 ก็คือเป็น0 บาทเลย มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ไม่ต้องนำมาเนี่ยไม่ต้องนำเงินปันผลมารวมคำนวณเป็นรายได้ มีใครบ้าง มีอยู่2กลุ่มค่ะ กลุ่มที่1เขาเรียกว่าบริษัทจดทะเบียน บริษัทจดทะเบียนนะคะ ตามมาตรา 39 บอกว่าอะไร บริษัทจดทะเบียนหมายความว่าบริษัทจดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ อันนี้ต้องดูนิยามดีๆนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยบริษัทฉันก็จดทะเบียนเหมือนกันนะ ไปจดทะเบียนที่ DBD มาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนไหม ไม่ใช่นะคะคำว่าบริษัทจดทะเบียนก็ต้องไปดูนิยามตามมาตรา 39 ด้วย เขาหมายความถึงบริษัทที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็คือบริษัทที่อยู่ในตลาดนั่นเองนะคะ ถึงจะหมายถึงบริษัทจดทะเบียน ดังนั้นนะคะ บริษัท จดทะเบียนเมื่อได้รับเงินปันผลนะ ก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทจดทะเบียนนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อเขาได้รับเงินปันผลมาจากใครก็ตาม มาจากบริษัทอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ตามกฎหมายไทยหรือตึ๊ดๆตรงเนี้ย ตามข้อความตรงเนี้ย ไม่ต้องรับรู้เป็นรายได้ ไม่ต้องรับรู้เป็นรายได้ของเขานะคะ ก็คือไม่ต้องนำมาคำนวณรวมเป็นรายได้เลย อันนี้คือกอไก่ ขอไข่กอไก่ไม่ค่อยงงหรอก ก็คือขึ้นชื่อว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนก็ได้สิทธิ์แหละ แต่ขอไข่อะค่ะ จะได้สิทธิ์ว่าไม่ต้องเอามารวมเป็นรายได้เนี่ย จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ เรามาอ่านกัน เขาบอกว่าขอไข่ก็คือบริษัทจำกัดนอกจากกอไก่ ก็คือนอกจากบริษัทจดทะเบียนเนี่ย บริษัทกลุ่มเนี้ยก็ไม่ต้องนำมารวมเป็นรายได้อีกเหมือนกันนะคะ คือเขาบอกว่า บริษัทซึ่งถือหุ้นในบริษัทจำกัดผู้จ่ายเงินปันผล ไม่น้อยกว่า25%ของหุ้นทั้งหมดที่มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะ ก็คือผู้รับรายได้เงินปันผลน่ะไปถือหุ้นนะคะ ก็คือผู้ลงทุนน่ะ investor ไปถือหุ้นกับผู้จ่ายเงินปันผลในบริษัทที่เขาจ่ายเงินปันผลนะคะ ตรงเนี้ยเราต้องถือหุ้นไม่น้อยกว่า25%ของหุ้นทั้งหมดที่มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะ หุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง เช่น เรามี100หุ้น100หุ้นใช่ไหมคะ แล้วเราถือ25หุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง ตรงเนี้ยได้เข้าเงื่อนไขสีม่วงแล้ว แต่ถ้าเราถือ30หุ้น แต่ว่าเป็น30หุ้นที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง หรือมีสิทธิ์ออกเสียงแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะน้อยกว่า25%ในส่วนที่มีสิทธิ์ออกเสียง มีสิทธิ์ออกเสียงบางส่วน กรณีนี้ตกแล้วนะ ไม่เข้าเงื่อนไขขอไข่แหละพอไม่เข้าเงื่อนไขขอไข่ ไม่ใช่กอไก่ ไม่ใช่จดทะเบียน แล้วก็ไม่เข้าเงื่อนไขขอไข่ กลับไปอยู่กฎหมายทั่วไปก็คือนำรายได้มารวมกึ่งหนึ่งก็คือ 50% ก็คือ550,000 บาทเนาะเมื่อกี้ตัวอย่างอยู่ที่เงินปันผลอยู่ที่100,000แต่ถ้าเกิดบอกเฮ้ยฉันเข้าอ่ะฉันจ่ายฉันถือหุ้นเขาเนี่ยถือหุ้นนะคะ ถือหุ้น investment เนี่ยไม่น้อยกว่า25%ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงอ่ะสีม่วงผ่านละสีม่วงผ่านนะคะ ในบริษัทอันนี้ก็ไม่มีอะไรในบริษัทจำกัดผู้จ่ายเงินปันผล แล้วก็มาดูสีเขียวคือเงื่อนไขที่2และบริษัทผู้จ่ายเงินปันผลสมมติเอาเป็นชื่อแล้วกันพี่เป็นบริษัท A เนาะบริษัท A ถือหุ้นในบริษัท B ไม่น้อยกว่า25%ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงสีม่วงผ่านและติ๊กที่1ผ่าน คราวนี้ไอ้สีเขียวค่ะเขากำลังจะบอกว่าและบริษัท B ที่พี่ไปถือหุ้นเนี่ย ต้องไม่ถือกลับมานะ ไม่ได้ถือหุ้นกลับมาหาที่บริษัท A ก็คือบริษัทพี่ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม เดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้างหลังนะคะ ว่าโดยตรงกับโดยอ้อมคือยังไงนะคะ กรณีแบบเนี้ยก็คือตัวผู้จ่ายเงินปันผลตรงเนี้ยไม่ได้ถือหุ้นกลับมานะคะ ก็คือบริษัท B ไม่ได้ถือหุ้นกลับมาที่บริษัท A ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมสมมติว่าไม่ได้ถือกัน B ไม่ได้ถือ A โอเค ติ๊กที่2ผ่าน ติ๊กที่3คืออะไรตัวสีชมพูค่ะ เขาบอกว่าความในวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับกรณีที่บริษัทจำกัดหรือบริษัทจดทะเบียน มีเงินได้ที่เป็นเงินปันผล และเงินส่วนแบ่งกำไรดังกล่าว โดย ถือหุ้นที่ก่อให้เกิดเงินปันผล และเงินส่วนแบ่งกำไรนั้นไว้ไม่ถึง3เดือน นับแต่วันที่ได้หุ้นนั้นมาถึงวันที่มีเงินได้ดังกล่าว คืออะไรก็คือ กรณีแบบเนี้ยถ้าเราอะค่ะ ถือหุ้นไม่ถึง3เดือนถือหุ้นไม่ถึง3เดือนใช่ไหม A ไปถือ B เช่นสมมุติว่าเขาจะจ่ายเงินปันผลนะคะ ธันวา 31 ธันวา 67 พี่เพิ่งไปถือหุ้นมาเมื่อวันที่1พฤศจิกา 67 ตรงเนี้ยไม่ถึง3เดือนแล้วได้รับเงินปันผล กรณีแบบเนี้ยถือว่าไม่เข้าละไม่เข้าเงื่อนไขตามขอไข่ตามวงเล็บ4ขอไข่ก็กลับไปเป็นที่กฎหมายทั่วไป พี่ก็ต้องเอาไปรวมที่กึ่งหนึ่งเอารวมเป็นเงินปันผลที่กึ่งหนึ่งนะ อันนี้ก็คือชมพูที่1ชมพูมี2ชมพูนะหรือโอนหุ้นไปก่อน3เดือนคืออะไร คือผ่านแรกแหละ เขาจ่ายเงินปันผลกันธันวา67ใช่ไหมคะ แต่พี่ถือหุ้นมาตั้งแต่มกรา67และโอ้ยตั้ง12เดือน ยังไงผ่านติ๊กแรกและผ่านชมพูแรกแหละ แต่เขาบอกว่าอะไร หรือโอนหุ้นนั้นไปก่อน3เดือนนับแต่วันที่มีเงินได้ ก็คือต้องถือต่ออีก3เดือน ดังนั้นธันวา67ปุ๊บ พี่จะโอนหุ้นออกได้ A จะเลิกถือหุ้น B ได้ ต้องให้ครบ3เดือนก่อนนะคะนับแต่วันที่มีเงินได้ ซึ่งคำว่านับแต่เนี่ยมันจะมีในกฎหมายจะมีนับแต่กับนับจาก นับแต่คือนับต่อจากวันนั้น เช่น นับแต่วันที่23ให้นับวันที่24นะคะ แต่ถ้านับจากก็คือนับวันนั้นเลยก็คือรวมวันที่23ด้วยเป็นวันแรกนะคะ ถ้าเราไม่เข้าเงื่อนไขเนาะ ตามสีม่วง ตามสีเขียว ตามสีชมพูติ๊กที่1ชมพูที่2ด้านหลังหลังหรือกรณีแบบนี้ต้องกลับไปที่กฎหมายทั่วไป อ่ะ ประมาณนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่1สมมุติว่าบริษัทกถือหุ้นในบริษัทขเนาะกถือหุ้นขก็แสดงว่าใครต้องได้เงินปันผลกใช่ไหมคะกมีรายได้กถือหุ้น 30% ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ก็เข้าเงื่อนไขเนาะ อันนี้เรื่องของการถือหุ้นก่อนนะคะ ยังไม่รวมเรื่องของหน้า3หลัง3นะ ดูแค่เรื่องของทางตรงทางอ้อมที่เมื่อกี้พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นเคสที่1ค่ะตัวนี้ก็ถือว่า ถือหุ้นผ่านเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขตัว holding company ภายใต้ 65 ทวิวงเล็บ 10 นะคะ ที่จะใช้สิทธิ์ ตัวอย่างที่2ค่ะ ถ้ากถือหุ้นแค่ 24 เข้าเงื่อนไขไหมโอ้ชัดเจนอยู่แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกอยู่แล้วว่าหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะต้องถือไม่น้อยกว่า25%ดังนั้นถ้า24ก็ไม่เข้าเงื่อนไข ตัวอย่างที่3แล้วถ้า25พอดีล่ะได้ไหมก็ได้เนาะเพราะเขาใช้คำว่าไม่น้อยกว่า25%เคสที่4ค่ะก็ถือหุ้น25เนี่ยแหละก็คือตั้งแต่ 25% ไปแล้วของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงแต่ขอดันถือกลับตัวลูกศรแดงๆนะคะขอไปถือกับกอแบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรมีเงื่อนไขว่ากเนี่ยถือหุ้นเนี่ยไม่น้อยกว่า25%ก็จริงนะแต่ขอห้ามถือหุ้นกลับแบบเนี้ยเขาเรียกว่าถือหุ้นกลับทางตรงเนาะมีลูกศรเดียวลูกศรเดียวเวลาพี่ดูพี่ชอบดูว่ามีกี่ลูกศรถ้าลูกศรเดียวคือทางตรงก็คือเนี่ยขอยิงมากอเลยก็แสดงว่าขอถือหุ้นกอทางตรง แล้วอันนี้ล่ะตัวอย่างที่5ตัวอย่างที่5ค่ะกถือขอ 25% อ่ะผ่าน แล้วคอก็ถือขออีก 25% หรือเปล่าหรือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้บอกแต่ตรงเนี้ยไม่เกี่ยวเลยถูกไหมใครจะมาถือขออีกเราไม่สนหรอกเราสนแค่ว่าแล้วขอถือกลับมากอหรือเปล่ากรณีแบบนี้ไม่ได้ถือกลับมาถูกไหมคะกรณีแบบนี้ก็ยังใช้สิทธิ์ได้กรณีสมมุติว่าเขาเข้าเงื่อนไขทั้งหมดด้วยนะผ่านหน้า3หลัง3ด้วยนะ อันนี้เราพูดถึงกรณีถือหุ้นเท่านั้นแต่ถ้าแบบนี้ล่ะแบบนี้ได้ไหมจริงๆเรามีเฉลยอยู่แล้วนะถูกติ๊กถูกติ๊กผิดอะค่ะ ก็คือกถือหุ้นขอ25ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงแล้วคอก็ถือขอด้วยเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนตัวอย่างที่4แต่คอเนี่ยถือกอด้วยนะ กรณีแบบนี้ก็ยังได้เพราะอะไรเพราะไม่มีลูกศรโยงจากขอมากอเลยแสดงว่าขอเนี่ยไม่ได้มาถือหุ้นกอเห็นไหมไม่มีลูกศรโยงจากขอไปกอเลยตัวอย่างที่7ค่ะ ตัวอย่างที่7กอถือขอ ขอถือคอเห็นนะขอไปถือหุ้นคอนะเมื่อกี้ตัวอย่างที่6เห็นไหม ขอโทษทีตัวอย่างที่6คอถือขอนะคือถือกลับมาที่ขอแต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ขอเนี่ยเปลี่ยนลูกศรสีส้มเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นขอเนี่ยไปถือคอพอขอไปถือคออะค่ะแล้วคอเหมือนเดิมคอมาถือกอเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นลูกศรที่1ขอไปถือคอลูกศรที่2คอถือกอดังนั้นขอจึงถือกอผ่านคอควายแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าทางอ้อมก็คือมีลูกศรมากกว่า1ลูกศรนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าขอมาถือหุ้นกอไก่ทางอ้อมผ่านคอควาย ผ่านคอควายกรณีแบบนี้จะไม่เข้าเงื่อนไข65ทวิวงเล็บ10วงเล็บขอไข่และต้องกลับไปใช้กฎหมายทั่วไปก็คือรับรู้เป็นเงินได้กึ่งหนึ่งก็คืออยู่ที่ 50,000 บาทจะไม่ได้ยกเว้นแล้วนะ100,000จะไม่ได้ยกเว้นและต้องเอามาคำนวณ 50,000 บาท นะคะและตัวอย่างสุดท้ายค่ะตัวอย่างที่8แล้วถ้ากอถือขอ ขอถือคอใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่มีลูกศรอะไรโยงกลับมาเลยนะ เพียงแต่ว่าผู้ถือหุ้นกผู้ถือหุ้นคอ ตรงเนี้ยเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มเดียวกันล่ะ ใช่ไหมคะคือนาย A B C D ถือหุ้นบริษัทขอนาย A B C D ก็ถือหุ้นบริษัทคอ แล้วนาย A B C D ก็ไปถือหุ้นบริษัทกด้วย เหมือนเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มเดียวกัน แบบนี้จะถือว่าเป็นการ ถือหุ้นทางอ้อมไหมนะคะ กรณีนี้เนื่องจากเรากำลังดู 65 ทวิวงเล็บ 10 อยู่นะคะ ในเรื่องของกลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ย ไม่ต้องเข้านิยามนี้ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังถือว่าใช้สิทธิ์ได้อยู่นะคะ ก็คือไม่ต้องนำเงินปันผลรายได้เงินปันผลไปรวมคำนวณ กรณีพวกเคสกลุ่มผู้ถือหุ้นนะคะ จะไปโดนที่ 71 ทวินะคะ กฎหมายเรื่องของ transfer pricing เดี๋ยวยังไงประมาณวันที่ประมาณภายในเดือนนี้ละค่ะ เราก็เดี๋ยวพี่พาไปดูในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับ transfer price แล้วก็ disclosure form นะคะค่ะในส่วนนี้ตัวอย่างที่ 8 จึงไม่ได้ดูที่ผู้ถือหุ้น ดังนั้นไม่มีเห็นไหมไม่มีลูกศรใดโยงมาจากขอไปคอหรือแล้วคอวนกลับมากอแบบเนี้ยไม่มี อันนี้เป็นแค่เรื่องผู้ถือหุ้นนะคะ ต่อมาลองมาดูตัวอย่างลงตัวเลขกันนะคะ ทางบัญชีเขาบอกว่าอะไร รับรู้รายได้เงินปันผลเมื่อประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ วันที่ประกาศจ่ายเงินปันผลเราต้องรับรู้รายได้เลย แต่ทางภาษีเขาบอกว่าอะไร ก็ต้องไปดูเงื่อนไข 65 ทวิวงเล็บ 10 นะ คุณอยู่กลุ่มไหนล่ะ กลุ่มกฎหมายทั่วไป กลุ่มกฎหมายทั่วไปก็คือไม่เข้าเงื่อนไข 65 ทวิวงเล็บ 10 วงเล็บกไก่ขอไข่ เป็นกฎหมายทั่วไปก็รับรู้รายได้ที่กึ่งหนึ่ง เงินปันผล 100,000 รับรู้ที่ 50,000 หรือคุณอยู่ในกฎหมายพิเศษล่ะ กฎหมายพิเศษคืออะไร 65 ทวิวงเล็บ 10 วงเล็บกไก่ใช่ไหมคะ บริษัทจดทะเบียน ก็คือบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือวงเล็บขอไข่ก็คือกลุ่ม holding holding คืออะไรบ้าง ก็คือถือหุ้นเนาะ เราไป investment ในบริษัท B บริษัท A ไปถือหุ้นในบริษัท B ไม่น้อยกว่า 25% และบริษัท B ไม่ได้ถือหุ้นกลับมาที่บริษัท A นะคะ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม และจะต้องมีการอะไรคะ หน้า 3 หลัง 3 ก็คือถือหุ้นไว้ไม่น้อยกว่า 3 เดือนใช่ไหมคะ ไม่น้อยกว่า 3 เดือน การเทียบไม่น้อยกว่า 3 เดือนคือเทียบจนถึงวันประกาศจ่ายนะคะ วันประกาศจ่าย และก็ต้องพอเขาหลังจากวันประกาศจ่ายก็ต้องถือต่ออีก 3 เดือนนะคะ ไม่น้อยกว่า 3 เดือนอีก ถึงจะโอนหุ้นก็คือถึงจะขายหุ้นหรือว่าอะไรได้นะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขเหล่านี้ปุ๊บถือว่าเราลงกฎหมายพิเศษและเป็น 65 ทวิวงเล็บ 10 วงเล็บขอไข่นะคะกอไก่กับขอไข่ก็ได้รับยกเว้นไม่ต้องนำไปรับรู้เป็นรายได้นะคะตัวอย่างบริษัท A จ่ายเงินปันผลให้บริษัท B และบริษัท C นะคะ บริษัท B เนี่ยเป็นกฎหมายทั่วไป บริษัท C เนี่ยเข้าเงื่อนไข 65 วงเล็บ 10 ไม่ว่าจะเป็นกอไก่ขอไข่ก็ตามนะในโจทย์ไม่ได้บอกเอาไว้ คราวนี้เวลาเรารับรู้คำนวณเราคำนวณยังไงคะ ก็คือวันประกาศจ่ายเราก็เดบิตเงินปันผลค้างรับเครดิตรายได้เงินปันผลอยู่ที่ 10,000 บาทใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราบันทึกบัญชีบัญชีบอกว่าอะไรบัญชีมีรายได้เข้ามา 10,000 บาท แต่ภาษีบริษัท B บริษัท B เป็นบริษัททั่วไปไม่เข้าเงื่อนไขก็ต้องรับรู้กึ่งหนึ่งถูกไหมคะกึ่งหนึ่งก็รับรู้ที่ 5,000 ดังนั้นในงบเรารับรู้ไปแล้วรายได้ 10,000 เวลาเราคำนวณ CIT อะค่ะ เราก็ต้องหักออก 5,000 เพราะว่าเรารับรู้รายได้แค่กึ่งหนึ่งตาม 65 ทวิวงเล็บ 10 แต่ถ้าเราเป็นบริษัท C แล้วเราเข้าเงื่อนไข ไม่ว่าจะเข้าเงื่อนไขกอไก่หรือขอไข่ก็ตาม เรายกเว้นทั้ง 100%เลยเนาะดังนั้นพอได้ทั้ง 100% 10,000ที่รับรู้ทางบัญชี แต่ทางภาษีจะกลายเป็น0 บาท 10,000หัก0เราแสดงว่าเราก็ต้องหักออกได้อีก 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ทางบัญชีก็จะล้างในอีกวันไหนก็ตามแต่วันจ่ายจริงเนาะก็ไปล้างแล้วก็จ่ายไปอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ 65 ทวิวงเล็บ 10 ค่ะ ต่อมาค่ะ นี้เป็นสไลด์นะคะ ที่ท่านอาจารย์สุเทพทำแล้วก็สอนในคอร์สหลักสูตรต่างๆของอาจารย์นะคะ ซึ่งเป็นสไลด์ที่แบบว่าครบจบในหนึ่งเดียวนะคะ และอาจารย์สุเทพเคยมาอัดกับ Tax Easy เนาะเคสนี้เรื่องของภาษีหัก ณ ที่จ่ายเงินปันผล ถ้าสนใจนะคะ สนใจเรียนเรื่องเงินปันผลอย่างละเอียดเพิ่มขึ้นก็เหมือนเดิมค่ะ สแกน QR เข้าไปดูได้นะคะ อาจารย์ก็จะมีทำสรุปสไลด์ แล้วก็มี Tax Easy ก็จะเพิ่มนิดนึงตรงสีเขียวๆเนี่ยค่ะ เพิ่มเรื่องของภาษีหัก ณ ที่จ่ายอ่ะเป็นไฟล์เฉลยใน Easy Training EP ที่อาจารย์สอนนี้นะคะ ยังไงลองไปฟังดูได้นะคะ จะได้ประโยชน์มากขึ้น เพราะตอนนี้เมื่อกี้ที่อธิบายแค่ในส่วนนี้เองเนาะก็คือ ใครบริษัทจำกัดก็คือบริษัททั่วไปเนาะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ อันนี้ก็คือ 65 ทวิวงเล็บ 10 วงเล็บกอไก่ และบริษัทโฮลดิ้ง 65 ทวิวงเล็บ 10 วงเล็บขอไข่ วิธีการดู flow นี้เนาะก็คือเนี่ยเราสอนเรื่อง 65 ทวิเนี่ยเขาก็คือตรงนี้ค่ะที่เขียนว่ายกเว้น 100%กับยกเว้น 50%อันนี้ก็คือสอนแค่ตรงนี้ แต่ถ้าเราไปดูใน EP นี้ค่ะ เราก็จะไปเห็นในเรื่องของหักหน้าที่จ่ายต้องหักไหมจ่ายใครต้องหักหน้าที่จ่าย หรือเปล่าแล้วเป็น Final Tax ไหมต้องมาเครดิตได้ไหมยังไงก็แนะนำให้ไปดูกันนะคะ ไม่ยาวมากค่ะ ไม่ยาวมาก โอเค ค่ะ จบแล้วตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละ1มาตรากับ Tax Easy นะคะ มาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax Easy พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ